ทักทายจากช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเนาะจ้ะเนาะ ทักทายทั่วโลกจ้า ทักทายทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีเนาะจ้ะ สาวเมืองศรีกะสบายดีจ้า ทักทายเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศใกล้จะ5 โมงแลงแล้วจ้า ใกล้จะ5 โมงแล้วบรรยากาศดีมากจ้า บรรยากาศ เดินออกกำลังกายจ้า ช่วงเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ ช่วงเย็นๆ อากาศดี แดดร่มลมตกจ้าพี่น้อง อากาศดีแดดร่มลมตกจ้า มุมข้างบ้านจ้า อันนั้นกะบักพร้าว มะพร้าวจ้า มาย่างออกกำลังกายยามเย็นๆเนาะจ้ะพี่น้อง มาไล่บรรยากาศเย็นๆออกกำลังกายยามเย็นจ้า ทักทายเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้ะเนาะ ทักทายทั่วโลกจ้า เอาวิวสวยๆมาฝากจ้า เอาบรรยากาศดีๆมาฝากจ้า ทักทายยามเย็นบรรยากาศยามเย็นจ้า ป่ากล้วยหลังบ้าน บรรยากาศหลังบ้านจ้า ย่าง เดินไกลบ้านหน่อยอะจ้าเดินกลับไปกลับมา ย่างกลับไปกลับมาเนาะจะออกกำลังกายจ้า ดอกไม้จ้า ดอกไม้สวยๆจ้า กำลังจะออกดอก อันนี้ดอกพุดจ้า ดอกพุดเอาไว้ไหว้พระอยู่หน้าบ้านนี่ละจ้า วิวหน้าบ้าน โอ้ ใกล้ออกพรรษาแล้วเด็กน้อยจุดประทัดตุ่มต่ำตุ่มต่ำ บ้านนอกเข้ากะ บรรยากาศจังซี่ล่ะจ้า แดดร่มลมตกเดินออกกำลังกาย หลังจากที่หวยออกพี่น้องเอ้ย กำลังฟื้น 2-3 มื้อ 2-3 วันแล้ว จังได้ซื้อ68มันออก66 <laughs> พี่น้องหมู่เจ้าว่า ซื้อ68ออก66มันก็บ่ถูกละบาดเนี่ย วิวข้างบ้านจ้า ค่ำแลงมากะออกกำลังกายจ้า จักหน่อยก็ไว้ให้กับข้าวกับน้ำ จักหน่อยก็ไว้ให้กับข้าวกับน้ำ โย่ ฝนหวดสุดท้ายหมดล่ะ น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วจ้ะ น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว มาเดินออกกำลังกายจ้าพี่น้อง แดดร่มลมตกนะจ๊ะ ฝากติดตามช่องเลยเด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามช่องสาวเมืองศรีสะใภ้เมืองขอนเด้อจ้า เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากจ้า นั่น ได้ยินเสียงบ่ <laughs> พี่น้อง บางเทื่อก็ตื่นอยู่เด้ เด็กน้อยเขาจูดเนาะ ใกล้ออกพรรษาแล้ว เพิ่นก็จุดประทัด คิดว่าสิบ่มี มีอยู่เด้ ซุมื้อนี้ก็มีเด้อพี่น้อง ฮ้ายให้ว่าหั้นตัว ฮ้ายแล้วพากันหนี ใช่ฮ้ายให้ก็เลยฮ้ายให้ บรรยากาศบ้านๆ จ้ะ 5 โมงแลง 5 โมงเย็น เฮ็ดบ้านไว้ก็บ่มีคนอยู่ดอกจ้า เฮ็ดบ้านไว้ก็บ่มีคนอยู่ สองสามหลังนี่ ไปทำงานอยู่กรุงเทพฯ จ้า ค่ำแลงมาสิหาหยังน้อกับข้าว บางทีก็มีคนมาขาย บางทีก็ได้เฮ็ดเอง ชีวิตประจำวันก็จั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ตื่นเช้าเฮ็ดกับข้าว เที่ยงเฮ็ดกับข้าว อันนี้คือทางเข้าบ้านจ้ะ ทางเส้นนี้ก่อน ชีวิตประจำวันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋า ชีวิตประจำวัน แต่ละมื้อ ชีวิตประจำวัน นั่น พอเฮาย่างหนี ชีวิตประจำวันก็มีเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ละมื้อแต่ละเว็น ตื่นเช้าขึ้นหากับข้าว เฮ็ดงานบ้านจ้ะ ซักผ้าซักแพร ซักผ้าซักแพร เฮ็ดกับข้าวจ้ะ พี่น้องจ๋า แต่ละมื้อเนาะ ชีวิตแต่ละมื้อ ซักผ้าซักแพร เฮ็ดกับข้าวกับน้ำจ้ะ ชีวิตแต่ละมื้อจ้ะพี่น้องจ๋า ซักผ้าซักแพรงานบ้านงานซองเนาะ ว่างๆ มื้อใดว่างก็คือได้ไลฟ์สดให้เบิ่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อใดว่างก็ได้ไลฟ์สด อันนี้อยู่หน้าบ้านจ้ะ มื้อใดว่างๆ ก็คือไลฟ์สด พอคลายเหงาเนาะจ้ะพี่น้อง มันบ่ได้ไปทางนอกเด้ บ่ได้ไปทางใด คือเฮาอยู่แต่บ้าน ชีวิตแม่บ้านเนาะจ้ะ ชีวิตแม่บ้าน ทักทายจ้า ทักทายหนึ่งคนที่เข้ามานะจ๊ะ ทักทายสองคนจ้า มีหยังกะบ่ได้ไปทางใดเนาะพี่น้อง ชีวิตแม่บ้าน แต่ละมื้อ แต่ละมื้อแต่ละเว็นจ้า บ่ได้ไปทางใดดอก เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานนอกบ้านเนาะจ้ะ กะซอยงานบ้านพ่อบ้านเฮาเล็กๆ น้อยๆ เป็นแม่บ้านนะ อยู่บ้านซื่อๆ ก็คือส่ำทอเห็นนี่ล่ะจ้ะ ที่ไลฟ์ให้เบิ่งชีวิตประจำวันมีเท่านี้ล่ะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ซักผ้าซักแพร อัปเดตให้ฟัง <laughs> เนาะจ้ะ ลางเทื่อกะเหงาๆ กะมาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะ อย่างนี้เล็กน้อยย้าน นั่นมันพากันมาอีกแล้ว เด็กๆ พากันมาอีกแล้ว ย้านตั๊วบาดย่างหนี จักหน่อยสิไปเฮ็ดกับข้าวคือกันล่ะจ้ะ ค่ำแลงมากะหากับข้าว ทักทายเพื่อนๆ ทุกคนเด้อจ้ะ บางเทื่อกะกำลังหุงข้าวไว้ หุงข้าวสวยเนาะจ้ะ จ้า ว่างๆ เหงาๆ ก็มาเบิ่งปลาจั่งซี้ล่ะจ้า บรรยากาศเนาะ บรรยากาศยามเย็นจ้า มาดูปลาด้วยกันจ้า สาวเมืองศรีกะเลี้ยงไว้แก้เหงาจ้า บรรยากาศ ปรับมุมหน้าบ้านจ้า แต่ก่อนเนี่ย มันสิมีต้นไม้ใหญ่อยู่นี่เด้ นี่ บัดนี้ก็เลยย้ายจ้า ย้ายมาอยู่ไสวะติ นี่ ข้างบ้านนี่เอง นี่ เอาไว้ข้างบ้าน เพื่อมีโชคมีลาภ มุมหน้าบ้านจ้า
ของเด็กเล่น เครื่องเขียน สมุด ปากกา ดินสอ ไม้บรรทัด เครื่องมือช่าง ไฟฉาย ถ่านไฟฉาย ไฟโคม ไฟคาดหัว ไฟหม้อแบต ปลั๊กไฟ ปลั๊กคอม ไม้จี้ยุง เทปพันสายไฟ ขันตักน้ำ กิ๊บหนีบผม กิ๊บหนีบขา ไฟแช็ก กาวตราช้าง และสินค้า
เข้าข้างในแป๊บหนึ่ง
อีกมากมายหลายร้อยรายการ ราคากะบ่แพง หรือพี่น้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็สามารถนำมารูดซื้อ
ถามว่ามืดบ่มืด
เซ็นเตอร์ หรือร้านเจ๊เจี๊ยบได้เลยนะครับเด้อ ขอเชิญครับพี่น้องครับ ร้านเจ๊เจี๊ยบ หรือ
เข้ามาในบ้านจะเปิดไฟหน้าบ้าน เข้ามาในบ้านจ้ะ บรรยากาศในบ้านเนาะนี่จ้ะเนาะ เครื่องเสียงหน่อยว่าแต่ฟัง จ้า ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ ค่ำแลงมาหากับข้าวยากเด้ จักสิหาไส ชีวิตก็วนเวียนอยู่ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง <laughs> วนเวียนย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนี่ย 4 โมง 5 โมงแล้ว ทักทายส่ำนี้เนาะ เนาะจ้าเนาะ ทักทายส่ำนี้ก่อนจ้า เดี๋ยว EP หน้าค่อยคุยกันใหม่เนาะจ้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย แค่นี้ก่อนนะคะ